สวัสดีครับ ตัวนี้คือกล้อง Olympus OM สอง เอ็ม ดี นะครับ OM สอง เอ็ม ดี ต่างจาก OM หนึ่ง ตรงที่ว่า OM สอง สามารถเล่นได้ทั้งโหมด Manual แล้วก็ Auto Speed การเลือกโหมดนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของการ Off ถ้าเราเล่น Manual เราสามารถที่จะ เลือก Shutter Speed ได้เอง ซึ่งมีตั้งแต่ หนึ่ง วินาทีจนถึง หนึ่งใน หนึ่งพัน นะฮะ เลือก speed ตามใจชอบ แล้วก็เลือกรูรับแสงตามใจชอบได้เลย โดยในช่องมอง จะมี สเกลของตัววัดแสง ลักษณะเหมือนกับ OM หนึ่ง ก็คือมีบวกกับลบ เราก็ปรับค่า จน เข็มมาอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือ ค่า balance พอดี แต่ในกรณีที่เราใช้ไปที่โหมด auto speed ตัวนี้จะไม่ทำงาน เพราะกล้องจะเข้าสู่โหมด auto speed เราแค่เลือกรูรับแสงอย่างเดียว แล้วก็มีสเกลโชว์ในช่องมอง ซึ่งจะเปลี่ยนจากการเล่นแบบ manual ไป จะมีค่า Speed Shutter โชว์ในช่องมอง เวลาเราเลือกรูรับแสง Speed Shutter จะจะเป็นเข็มแล้วก็โชว์อยู่ตามตัวเลข Shutter Speed Shutter ด้วย จะเห็นว่า Speed จะช้าหรือเร็ว อันนี้ก็อยู่ที่เราจะชอบ ซึ่งตามหลักก็ไม่ควรจะให้ speed ลงไปต่ำมาก เพราะว่าเราอาจจะถือไม่ได้ ยกเว้นเรามีขาตั้งกล้องนะฮะ อันนี้ก็คือการเลือกโหมด ของรุ่นนี้ซึ่งเล่นได้สองอย่าง กับตัวนี้ก็คือตัวตั้ง ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ เวลาตั้ง ให้ยกขึ้นแล้วก็หมุนหาตัวเลขที่เราต้องการ สมมุติเราเลือก ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย อย่าลืมหมุนกลับ ให้เข็มตัวนี้ตรงกับสเกลตัวนี้ด้วย การตัวการตัวการที่เราเลือกตัวนี้ก็คือบวกหนึ่งหรือบวกสองก็คือ over under สามารถเลือกได้ ทำให้กล้อง ถ่ายภาพ over หรือ under ขึ้น แต่โดยปกติของกล้องการถ่ายมาตรฐานทั่วไปก็คือตั้งให้ตรงเอาไว้นะฮะนั่นเองวิธีใช้ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเมื่อกี้ตรงนี้ข้างบนก็คือจะมีคำว่าเช็คคำว่าเช็คลองเลื่อนขึ้นไปจะเห็นมีไฟกระพริบอยู่ ไฟต้องไม่กระพริบนะฮะ ถ้าไฟกระพริบอาจจะแบตเริ่มอ่อนละ OM สอง ต้องมีแบตถึงจะทำงานได้ ถ้าไม่มีแบตกล้องชัตเตอร์กระจกใน body จะค้างอยู่ เราก็ต้องเราสามารถหยุด การใช้งานโดยภาพไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็ ใช้เหรียญบาทเปิดตรงนี้เปลี่ยนแบตใหม่เป็น แอล อาร์ ซี ซี สอง ก้อนนะฮะ พอเราใส่แบตเรียบร้อยแล้วสำหรับ OM สอง ต้องมีการรีเซ็ตด้วย ถ้าเราใส่แบตอย่างเดียวชัตเตอร์ยังค้างอยู่ ให้หมุนตัวเนี้ย ตัว วง speed มาที่ B แต่ว่า จะจะหมุนได้มาแค่หนึ่งวิ ถ้าเราจะหมุนไปที่ B เราจะต้องกดปุ่มตรงนี้ด้วยนี่ฮะปุ่มตรงนี้ พอเรากดแล้วเราจะเลื่อนมาที่ B ได้ฮะ ซึ่งตรงนี้เขาจะเขียนเอาไว้แล้วว่า reset พอมันมาถึงที่ปุ่ม reset กระจกที่ค้างอยู่ก็จะหลุดแพรกออกมาเลย อ่าโอเคนะแสดงกล้องทำงานต่อได้ละ หลายคนจะไม่รู้แล้วก็เปลี่ยนแบตอย่างเดียวแล้วบอกเอ๊ะทำไมกล้องยังเฉยอยู่ เพราะว่า OM สอง ทุกตัวต้อง reset นะอย่าลืม อันนี้ก็คือวิธีปรับตั้งกล้องเบื้องต้นอ่าคราวนี้วิธีการใส่ฟิล์ม การใส่ฟิล์มก็เปิดฝาหลังใช้ตัวนี้ ดึงขึ้นฝาจะเด้งออก นะพอเราเปิดฝาปุ๊บตัวนับรูปตรงนี้ก็จะ reset ไปที่ S ก็คือ Start การใส่ฟิล์ม เอากากฟิล์มมาตัวนี้ดึงออกนิดนึง เอากากฟิล์มใส่ด้านนี้ลง ใส่กลับเข้าไป สังเกตว่าแกนจะมีช่อง อยู่แล้วก็มีเขี้ยวเล็กๆให้ลากฟิล์มมา เอามาเสียบกับ แกนตรงนี้ หลายคนใส่ฟิล์มแค่นี้แล้วปิดเลยไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะฮะเพราะว่าฟิล์มอาจจะหลุดได้ งั้นก่อนที่ จะ ปิดฝาแนะนำให้ลองหมุนชัตเตอร์มาสักรอบหรือสองรอบก็ได้ให้ฟิล์มเราม้วนก่อน แล้วก็ ถ้าเรามั่นใจก็แค่นี้ก็ได้ปิดได้เลยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็กดชัตเตอร์ทิ้ง สักรอบหนึ่ง แล้วก็เอา อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ดูฟิล์มว่าเราต้องหมุนเรียบร้อยอ่าหลังจากอย่างนี้หมุนเรียบร้อยแล้วฟิล์มอาจจะเสียไปส่วนหนึ่งคือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงนี้ฟิล์มเสียหมดแล้วแต่ไม่ต้องมากังวลเพราะเขาเขาเผื่อฟิล์มมาให้เราส่วนหนึ่งอยู่แล้ว เช็คเรียบร้อยอ่าฟิล์มต้องเรียบแบนแนวเป็นตั้งตรง สนามเตยตรงนี้เข้าเรียบร้อยปิดฝาได้เลย ปุ๊บรูปแรกโดนแสงไปแล้วกดทิ้งได้เลย ส่วนการปรับค่าก็ที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ ขึ้นฟิล์มอีกครั้ง ก็กดถ่ายปกตินะ สังเกตตัวนี้จะเริ่มหมุน ตอนที่เราเลื่อนฟิล์ม อาจจะหมุนช้าในช่วงแรกๆเพราะว่าฟิล์มมันยังมีการโป่งตัวอยู่นิดหน่อย ตีให้ว่าสามรูปถ้าเลื่อนแล้วไอ้นี้ยังนิ่งสนิทแสดงว่าฟิล์มที่เราใส่หลุดแน่นอนให้เปิดฝาแล้วเอามาใส่ใหม่เลยถ้าเรายังถ่ายต่อไปก็คือไม่ได้รูปอะไรเลยนะฮะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ตัวนับรูปก็จะเริ่มเลื่อน จำนวนรูปที่เราถ่ายก็แล้วแต่ฟิล์มที่เราใส่อาจจะเป็นสิบสอง ยี่สิบสี่หรือสามสิบหกแล้วแต่ ตัวเลขอาจจะไม่แน่นอนอาจจะ บวกนิดๆสามสิบหกอาจจะถ่ายได้สามสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ดูการ เลื่อนฟิล์มเป็นหลักไม่ต้องไปดูตัวเลขตรงนี้ดูตัวดูตัวเลขตรงนี้แค่เป็นไกด์เท่านั้นว่าได้กี่รูปแล้วแต่เมนหลักจริงให้ดูการเลื่อน ถ้าเลื่อนไปแล้วก็จะเลื่อนซ้ำไม่ได้นะฮะกดถ่าย หรือว่าถ้าเราไม่เลื่อนชัตเตอร์ก็จะไม่ทำงาน คราวนี้หลังจากที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะมีอาการอาจจะเลื่อนบัตรฟิล์มได้นิดนึงแล้วติดอยู่ ไอ้ตรงนี้หมายถึงว่าฟิล์มหมดแล้วมาดูตัวเลขตรงนี้โอเคใกล้กับจำนวนฟิล์มที่เราซื้อมานะฮะ พอติดเสร็จปุ๊บอย่าฝืนนะฮะถ้าฝืนฟิล์มขาด ให้หยุดแล้วก็กรอฟิล์มกลับ โอลิมปัสจะทำกาปุ่มกรอฟิล์มกลับเนี่ยแตกต่างกว่าชาวบ้านเขานิดนึงถ้าเป็นกล้องทั่วไปมันจะอยู่ข้างล่างนะจะเคยเห็นกัน โอลิมปัสเอามาไว้บนนี้ มีคำว่า R ก็คือ rewind มีลูกศรให้หมุนไปทางลูกศร ค้างไว้ทางนี้นะฮะ มาดูปุ่มตัวนี้ อย่าดึงขึ้นมานะถ้าดึงเปิดฝาเปิด เปิดฝามาจะเห็นมี ลูกศรอยู่บอกให้หมุนด้านนี้ อย่าหมุนผิดหลายคนหมุนผิดแล้วก็ฟิล์มหัก เลื่อนหมุนเลื่อนไปเรื่อยๆ จะรู้สึกว่า อ่ามันจะมีน้ำหนักในการหมุนหนืดๆนิดนึง พอถึงจุดที่ฟิล์มหมดมันจะดังแครกนิดนึง แต่ถ้าเราไม่มั่นใจหมุนเยอะไว้ก่อน ดีกว่าเปิดออกมาแล้วฟิล์มไม่หมดรูปเสีย หมุนเผื่อไว้สักนิดนึง การถ่ายจริงอาจจะใช้เวลาในการหมุนเยอะกว่านี้นะอันนี้ผมถ่ายไปแค่ประมาณ ห้าหก รูปนะ พอหมดเรียบร้อยแล้ว เปิดฝาดึงขึ้น เปิดฝาออกมา ฟิล์ม จะหมด กลับเข้าไปเรียบร้อยเอาฟิล์มออก ปิดเรียบร้อยกลับให้อยู่ในสภาพเดิม ตัวนี้ที่ยังค้างอยู่ จะเอามือบิดหรือจะขึ้นฟิล์มใหม่ก็ได้มันจะดีดกลับมาเอง นะแค่นี้เอง อีกจุดหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกไป ตัวนี้คือตั้งเวลาถ่าย ก็ปกติก็ขึ้นแล้วก็ถ่ายปกติ ถ้าจะใช้ตัวตั้งเวลาถ่ายหรือ self timer นี่ให้โยกมา แนะนำว่าควรโยกจนสุดนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เป็นระบบไขลาน ถ้าเราโยกมานิดหน่อยเนี่ยบางทีมันไม่มีแรงจะหมุนกลับ ขึ้นฟิล์ม ปรับค่าตัวอย่างโฟกัสให้เรียบร้อยพร้อมถ่าย แต่เวลาถ่ายมันจะต่างจากการถ่ายปกติ ถ้าเรากดชัตเตอร์ข้างบนตรงนี้กลายเป็นถ่ายธรรมดาเลย เวลาจะถ่ายด้วย self timer หลังจากโยกตรงนี้นะฮะ เราจะใช้ตัวนี้เป็นชัตเตอร์แทน พอโฟกัสเรียบร้อยแล้วตั้งขาตั้งเรียบร้อยแล้วโยกตัวนี้ มันจะวิ่งกลับ เราก็วิ่งไปนั่งจัดท่าให้เรียบร้อยเตรียมถ่าย โอเคเรียบร้อย อาจจะวิ่งอีกนิดนึงเพื่อดีดขาชัตเตอร์ขึ้นมาอ่าเรียบร้อยครับแค่นี้ สำหรับวิธีการใช้กล้อง Olympus OM-2 นะฮะก็จะมีเพียงเท่านี้ละกัน ส่วน อย่างอื่นถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้ทางเพจร้านนะฮะ SiamTLR โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับทุกๆคน